ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเสียงสระ สระมีทั้งหมด 32 เสียง แบ่งออกเป็น 1. สระเสียงสั้น หรือเราเรียกอีกอย่างว่ารัสสระ มีทั้งหมด 18 เสียง 2. สระเสียงยาว หรือเรียกอีกอย่างว่าทีฆสระ มี 14 เสียง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเสียงสระเสียงสั้นกัน สระเสียงสั้นมีทั้งหมด 18 เสียง ได้แก่ 1. อะ อะนั้นเกิดจากรูปของสระวิสรรชนีย์ เป็นรูปเดียวนะ ใช้ว่าเสียงสระอะมีรูปะวิสรรชนีย์ 2. อิ หรือเรียกว่าพิณอิ มีรูปสระเพียงหนึ่งรูปคือพิณอิ 3. เสียงสระอึ เกิดจากการผสมระหว่างพิณอิกับนฤคหิตหรือหยาดน้ำค้าง 4. เสียงสระอุ มีรูปสระคือตีนเหยียด 5. สระเอะ เสียงสระเอะ มีรูปสระคือไม้หน้าบวกกับวิสรรชนีย์ กลายเป็นเสียงสระเอะ 6. สระแอะ เกิดจากไม้หน้าบวกไม้หน้า แล้วก็บวกวิสรรชนีย์ กลายเป็นเสียงสระแอะ เกิดจากรูปสามรูปมารวมกัน เสียงสระโอเกิดจากรูปสระโอ บวกกับรูปวิสรรชนีย์ กลายเป็นเสียงสระโอ สระอนะเกิดจากไม้หน้าบวกลากข้าง บวกวิสรรชนีย์ เกิดจากรูปสระสามรูปกลายเป็นสระอ ต่อไป 9 สระเอะเกิดจากรูปสระไม้หน้าบวกตัวอบวกวิสรรชนีย์ มีรูปสระทั้งสามรูปกลายเป็นเสียงสระเอะ ต่อไป 10 สระอัวเกิดจากไม้ผัดบวกตัววบวกวิสรรชนีย์ กลายเป็นเสียงสระอัว 11 สระเอียเกิดจากรูปไม้หน้า พินทุ บวกฝนทอง บวกตัวยอบวกวิสรรชนีย์ มีทั้งหมด 5 รูป รวมกันเป็นเสียงสระเอีย 12 สระเอือ เกิดจากไม้หน้า รูปสระไม้หน้า พินทุ ฟันหนู ตัวอ วิสรรชนีย์ มีทั้งหมด 5 รูปของรูปสระ กลายเป็นเสียงสระเอือ ต่อไป 13 สระอำ เกิดจากรูปสระนฤคหิตหรือหยาดน้ำค้าง บวกลากข้าง มีรูปสระอยู่ 2 รูปนะกลายเป็นเสียงสระอำ 14 ไอไม้ม้วน จะมีรูปสระอยู่ 1 รูปคือไม้ม้วน เป็นเสียงสระไอ ต่อไปสระไอไม้มลาย มีรูปสระคือไม้มลายนะมีรูป 1 รูป 16 เอา เกิดจากรูปสระคือไม้หน้าบวกลากข้าง มีรูปสระอยู่สองรูป เป็นเสียงสระเอา ตัวรึจะมีตัวรึเพียงตัวเดียว ไม่มีรูปอื่นเข้ามาช่วย เป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงอย่างรอเรือรออือรึ รึเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงอย่างลอลิงรออึรึ สระเสียงสั้นมีทั้งหมด 18 เสียงนะคะ ต่อไปมาดูสระเสียงยาว สระเสียงยาวจะมีทั้งหมด 14 เสียง 1 สระอา จะมีรูปสระคือลากข้าง มีเพียงหนึ่งรูปเท่านั้น 2 เสียงสระอี เกิดจากรูปสระคือพินทุบวกฝนทองนะ มีรูปสระอยู่สองรูป กลายเป็นเสียงสระอือ ต่อไปสระอี ขอโทษนะคะ 3 สระอือ เกิดจากพินทุบวกฟันหนูบวกตัวอ มีรูปสระอยู่สามรูป เป็นเสียงสระอือ สระเสียงยาว โอ จะมีรูปสระคือตีนโค้ไปผสมอยู่แค่หนึ่งรูปเท่านั้น ไม่มีการเอาสระอื่นเข้ามาผสม ต่อไปเอ รูปก็คือไม้หน้า แอ เกิดจากไม้หน้าบวกไม้หน้ากลายเป็นเสียงสระแอ ต่อไปโอ ก็คือมีไม้โอนะ เป็นเสียงสระโอ มีรูปสระเพียงหนึ่งรูป ต่อไป 9 อ ก็มีออ่างหรือตัวอ ออกเสียงสระเสียงยาว 9 เอ มีไม้หน้าบวกตัวอ ถ้าเป็นตัวแรกคือเป็นพยัญชนะต้นในการออกเสียง อ ตัวที่สองคือรูปของสระมีสองรูปนะคะ ไม้หน้าบวกตัวอ 10 อัว เกิดจากไม้ผัดบวกตัววอนะ มีอยู่สองรูปนะ กลายเป็นเสียงสระอัว สระเสียงยาว 11 เอียนะ เป็นสระเสียงยาว เกิดจากรูปสระไม้หน้าบวกพินอิบวกฝนทองบวกตัวยอ มีรูปสระอยู่สี่รูป เป็นเสียงสระเอีย ต่อไปสระเอือ เกิดจากไม้หน้าบวกพินทุบวกฟันหนูบวกตัวอ มีรูปสระอยู่สี่รูป กลายเป็นเสียงสระเอือ 13 ตัวลือ ออกเสียงอย่างรอเรือ ออกเสียงมันมีสระอือ แต่ไม่ปรากฏรูปให้เห็นนะ อันนี้ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน เช่นคำว่าฤาษี เมื่อวานที่เราได้เรียนไป 14 ตัวลือที่ออกเสียงอย่างลอลิง อันนี้เลิกใช้แล้ว แต่มาเทียบเสียงให้รู้ว่าเสียงในภาษาไทยใช้เป็นสระเสียงยาวมีทั้งหมด 14 เสียง วันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของสระเสียงสระทั้งเสียงสั้นเสียงยาวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ